ดอเด็กหนึ่งดอเด็กสองดอเด็กสามดอเด็กสี่
สี่ตัวเองค่ะตัวหนึ่ง
ดอเด็กเก้า
ห้า
ดอเด็กห้า
เก่งมากตัวต่อไป
เขาบอกว่า เย้ คุณแม่คะ
<laughs>
ทำไมคุณแม่ถึงสอน คุณลูกได้ดีขนาดนี้ล่ะคะ
เพราะคุณลูกตั้งใจไงคะ
อ๋อแล้วค่ะ
อืมอ่ะ
ปอปูสอง
อืม
ปอปูสาม
อืม
ปอปูหก
เอาปูสี่ลูก
ปอปูสี่ ปอปู ห้า
ครบไหมคะ
ครบ
เก่งมาก
รอเรือรอเรือรอเรือคุณผู้ชมแบบ
อ่า
ชอบแบบ รอเรือรอเรือรอเรือ เดี๋ยวนะนับเด็ก หนึ่งรอเรือ หนึ่งรอเรือ รอเรือหนึ่งรอเรือสอง
อืม
รอเรือสาม รอเรือสี่ รอเรือห้า
เก่งมากค่ะอ้าวตัวถัดไปเก่งมากมาก
ดูดอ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 ดู นี่เสร็จแล้ว
อืมหออูหู หูคืออะไรนะ
นี่คือเอีย
ear โอเคหออูหู ear ทำอะไรลูก
แล้วที่กากบาทไว้ทิ้ง
อ่าทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูไม่อยาก
อ๋อ
กากบาท
โอเค อ่ะต่อไปหออูหู อ๋อเราใช้กากบาทเปลี่ยนใช่ไหม มันจะได้ไม่งงเนาะ
นี่ค่ะคุกกี้
โอเคตัดออกมาให้หมดเลยนะ
ค่ะ
อันใหญ่อันเล็กตัดออกมาเยอะๆเลยจะได้เต็มกล่องคุกกี้เลยดีไหมคะ
ได้มีกล่องไหมอ่ะ
เดี๋ยวหากล่องใส่นะ
We're going to bend our knees. Our knees are going to point out towards the side of the room for a plie. Bend, straighten. Beautiful. Standing tall. Bend, straighten. This time, let's bend, look down, make sure your legs are making a diamond shape.
หน้าตาเหมือนเพชรเลยนะมันเป็นช็อกโก
We can bend, and we're going to jump up, point our toes, and land very lightly.
แล ต
Point, land.
<laughs>
And then let's straighten our legs. Let's start in a nice plie so we have lots of bounce to jump off from. And point, land. Beautiful.
Wonderful. And let's come down with a plie. And now let's turn the other way. Feet out in front of us and sit up tall. And we're going to strengthen our feet so that we can go up on our tippy toes. Let's point, flex,
ค่อยเออ
point, flex. Beautiful. Point,
หลังตรงนะคะ
wings. Oh, beautiful. Sitting up tall as if someone is pulling on your belly button or your ponytail. And now let's push them down.
มัลติมากเลยฮะ
แอปพลิเคชันค่ะ ที่ฉันไป ก็ไม่มีความหมายว่าทะเลสาบอันกว้างใหญ่นี้ จะไปถึงเกาะไกล นี้ได้เมื่อ ไหร ฉันก็คง ไม่มี อา หา มองสักลาอัมบักเบโร ของเมืองนักให้ได้ จนถึงเมืองนี้วันนี้ฉันก็จึงจะมา ทำ อย่างนี้เพียงนั้นเอง ฉันก็คง มีเปียโน30 เคราะห์หน้าของฉัน มี โซเลพีคลอก โดมีเล พีโดเลโซ ให้มามิขา
ค่ะ
หนูอยาก
แล้วป๊าป๊ามีลงได้สองด้านด้วย
ว้ายเฉือนกันตัวเดียว
<laughs> เก่งมากเก่งแล้วเก่งแล้ว
ใครชนะ ใครชนะ
ใครชนะ
หนูชนะ
นะ
เอ้ยหนูเหลือตัวหนึ่ง
หนูเหลือตัวหนึ่งป๊าป๊าหมดแล้ว
ป๊าป๊าหนูชนะหนูก็หมดแล้วเหมือนกันหนูชนะ
เอออ่าอ่า
อ้าวแล้วที่เหลือของหนูอยู่ไหนอะ
ที่รองของหนูก็คือหนึ่ง
<laughs> สูสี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 
<laughs> เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
สูสีเก่งมากนะ